หนึ่งคน
ตรงนี้หนึ่งคน
อ๋อ
โน่คนมีคนตัดกลางหลับคนเพ่ไม่นั่งกูกัน
ซับว่างกันเลยใช่ไหม
นั่งง่างกันเลย
อืม ตัวนี้
ซ่องกันนี่
ยังวิ่งสองคันแล้ว
เพราะมันไม่มีคนไปอ่ะ
นี่ต่างสงขลาเหรอคะเรือสองคัน
ใช่ ใช่
เมื่อก่อนหนังได้กี่คนนะคะ
เมื่อก่อนหนังได้13 ปีหนังนั่นนะแต่บูกลางรถ
ซึ่งตอนนี้หนังได้เป็ด
ตอนนี้หนังได้8แต่ไม่เคยถึง8สักเดียวที่ช่วงนี้
ปลอต้องซับ ต้อง
แต่ตอนนี้คนแต่ไม่ถึง8 คน
ค่ะ
ได้ไปที่ละ3 คน2 คน 3 คน
คนนะคะ
2 คน 3 คน พอลุดขาน้ำมัน ได้เลี้ยงคนครับได้พอได้กินข้าว ถ้าไม่เป็นนั้น
เลยก็เลยยึดไปก่อนเลย
รอคำสั่งอย่างเดียว
ค่ะ
แต่วันที่เรื่องนี้
อ้าว
จะไม่มีรถให้บริการ
อ๋อค่ะ ค่ะ รถอะไรคะ อ๋อ
นั่งพักจุด
3.7.5
นั่งกันพัก
ค่ะ แค่หยุดวิ่งกันมาแล้วอะคะ
ยึดมาแล้วน้องไป
ไปกระบี่
กระบี่
แล้ว
รถไม่วิ่งแล้ว
คือไปกระบี่พังงาภูเก็ตไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เพราะภูเก็ตมันนั่นหมดแล้วเลย ลูกใช่พวกกระบี่ เอามาน้ำแล้วนะ
ผมนุ่มบอกแล้วว่าจะอยู่กลางบ้าน
เฮ้มานี่ ผมจะไปปั๊บกันเนี่ยเปิดนั่นเลยเนาะ
อ๋อค่ะ ขึ้นตัวแล้วคะ
ไม่ระบุวันเดินทาง
อืม
ของเราก็หยุดมาประมาณ3-4วันแล้ว
อ๋อค่ะ
ก็หยุดไปจนถึง30เมษาค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าก็มีนโยบายได้ออกมาแล้วนะ
อืม
ค่ะ
แต่เลยไหมคะ อืม ค่ะ คือทางกรุงเทพทางภูเก็ตก็หยุดหมดเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ ภูเก็ตกระบี่พังงาภูเก็ตก็หยุดหมด
ค่ะหยุดมัดค่ะ
กรุงเทพก็หยุดหมด
ทั้งขึ้นทั้งลงไม่มีวิ่งเลย
ค่ะกรุงเทพก็หยุดกัน
ค่ะ
อืมค่ะ ยายตรงกลางหยุดมัด
นี่อันนี้ภูเก็ต
อันนี้ภูเก็ตอันนี้ภูเก็ตหยุดแล้วเมื่อใดคะ
ครับเรียกว่าอะไรนี่
อ๋อก็หยุดมาทำที่วันหมดเลยนะ
หยุดหมดเลย
ค่ะ
ตรงนี้ต้องหาตือแกงหากับข้าวหาปลา
อ๋อค่ะ
เนี่ยต้องลงใน
เดินได้ไปหาหน่อยอ่ะ
เนี่ยในคลองตรงนี้แก่ๆนี่แหละ
โอ้
ได้ลูกปลาที่ตัวเอามาต้มเอามาทอด
ไปใต้คลองกันนะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ